นี้ ใส่ชุดแอตเลติโกมาดริดครับเมื่อวานนี้เพิ่งจะแพ้บาร์เซโลนามาครับแอตเลติโกมาดริด เจอฉลองแชมป์มีคาบ้าเลยครับเมื่อวานแอตมาดริด วันนี้มาเจอกับทางด้าน วันนี้มาเจอกับทางด้านมีเจริญครับแหมมีผู้เล่นต่างชาติก็ น่าจะสามคนครับตามโควต้าครับไม่เกินสามคนครับ ลงมาเป็น โรเจอร์ครับซาร่าครับแล้วก็ทางด้าน อาบูบาก้าครับยืนเซนเตอร์ฮาล์ฟครับเดี๋ยวต้องดูครับ ส่วนผู้เล่น ในแถบเอเชียนี่มีวุฒิปานแล้วก็พาครับ แล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านแจ็คเหมือนเดิมครับของมีเจริญครับ เอาละเดี๋ยวมาดูเกมในครึ่งเวลาแรกครับแหมว่าประชาธิปัตย์วันนี้งานหนักแน่นอนครับเพราะว่ามีเจริญในสองนัดเสมอทั้งสองนัดเกมนี้หมายมั่นปั้นมือจะเก็บสามคะแนนแน่นอนครับ แล้วยิงเปิดฐานมาก็แหมเอาละทักทายก่อนเลยครับประชาธิปัตย์ มาดูเกมที่แล้วไปเสมอมาสองสองครับทางด้านมีเจริญครับ ไปโดนยิงช่วงท้ายเกมครับแหมจะหมดเวลาอยู่แล้วครับทางด้านมีเจริญครับโดนทางด้านพัฒนาคันเหล็กตีเสมอช่วงท้ายเกมครับสองสองจาก เทียนครับแหมก็ถือจากสามแต้มเหลือหนึ่งครับตอนนี้มีแค่สองแต้มครับแข่งมาสองแมตช์ เอาแล้วปุ๊บแตะไม้จริงโอ้โหไม่ตรงขอบครับแม่จังหวะนี้เปิดฉากมาได้ลองใส่ก่อนเลยครับ ให้ออกมาทางซ้ายครับ ย้อนกลับมาอาบูบาก้ามาที่โรเจอร์ครับ เกมที่แล้วใช้โอกาสกันเปลืองไปด้วยครับซาร่ากับโรเจอร์เอาแล้วไปนอนหนีบบอลเล่นลูกนี้เออไม่ได้ครับตามกฎกติกาสากลเลยครับข้ามแดนมาแล้วก็ จะเล่นเร็วไม่ได้เช่นกันครับ ต้องฟังเสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินก่อนครับ มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับของมีเจริญครับอยู่ที่บอลเป็นโรเจอร์ครับ ปั่นไซมาไม่ผ่านครับบอลเคิร์ฟมาเลยครับจังหวะนี้ แต่บอลมันต่ำไปหน่อยครับไปติดบล็อกเราเล่นเร็วครับมีเจริญ โยกให้ตรงกลางไม่ถึงแค่นั้นปานครับดักกลับมาได้แต่ว่าเปิดไปติดแล้วดูครับแม่ ไถมาได้แล้วเปิดไม่ผ่านครับเตะทิ้งไปเลยครับ เอาแล้วข้างหน้าเก็บได้แล้วจะแหวกลูกนี้โอ้โห แม่แหวกที่บอลครับดูจังหวะนี้อาบูบาก้า โอ้ทางด้านวัดประชานิมิตนี่ร้องลั่นเลยครับจังหวะว่าจะคู่ไปไม่ได้เลยครับโอ้จังหวะว่าเราเหมือนวิ่งชนตึกครับ เป็นบอลทุ่มทางด้านขวาครับ ทุ่มไกลไปเลยครับ ถ้านับแบบเรียลไทม์อย่างที่ผมได้เรียนไปครับคู่ที่สองเมื่อกี้ที่ผ่านไปครับสำหรับพัฒนาคันเหล็กขึ้นอันดับหนึ่งครับถ้านับแบบเรียลไทม์ครับมีแต้มเนี่ยจะแซง เอฟ ซี Power อยู่หนึ่งคะแนนครับ แข่ง มาสี่เกมครับ เข้าขวามาโรเจอร์ ยิงครับแหมไม่ผ่านเอายิงครับโรเจอร์ซ้ายปั่นฉลับ ยังได้ทีครับอบูบาก้าตั้งกันใหม่ครับมา ขาครับ โรเจอร์ ให้ออกมาทางด้านขวาครับพุทธ ปาน ล็อกแล้วดูครับบอลไปพันแข้งพันขาตัวเองแต่วุฒิโอ้โห แม่ดูครับวิ่งมาแล้วหันตูดไปให้ฝั่งตรงข้ามครับแล้วให้ฝั่งตรงข้ามชนตูดแล้วได้ฟาวล์ครับ เออดูครับวุฒินี่จะยังไงครับ ชอบหรือเปล่าครับไม่รู้ชอบเป็นส่วนตัวหรือเปล่าครับแหมวิ่งมาหันตูดให้ฝั่งตรงข้ามชน แล้วดูฟรีคิกครับพาตาตีครับอยู่ที่บอลครับ เข้าขวามาซัดแล้วก็โผล่ไปไหนครับ เออลูกนี้ลูกยิงแองกี้เบิร์ดเลยครับบอลไม่ได้ตรงกรอบเลยครับ เป็นตั้งแต่จากปากประตูของบอลประชานิมิตขึ้นมาครับ เปิดยาวอ่ะไม่ผ่านอาบูครับ โรเจอร์เอาพักมาเพื่อนไม่ได้เอาตอนนี้ไหลทางซ้ายมาสวยครับโอ้โหได้เหยียบบอลเพื่อนอีกครับ อ้าวเพื่อนเซ็งเลยครับดูจังหวะนี้จะสวนกลับอยู่แล้วเขาได้แข่งกับทางด้านบอลประชานิมิต ใช่ป่ะ ปาน ปานไหลทางขวาครับโรเจอร์เบิ้ลจังหวะนี้วุฒ วุฒิ ซาร่า ซาร่าล็อกไม่ผ่านอีกโอ้โหดูแล้วเตะอัด วางครับซาร่าซาร่าที่ถนัดเท้าซ้ายครับตามธรรมชาติเท้าซ้าย แล้วยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ ยิงลูกนี้เหมือนบดเกินไปครับแล้วก็บอลมันขาดเสาไปครับ เปิดทิ้งออกมาครับแหมยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านมีเจริญ เกมนี้ผ่านมาประมาณสี่นาทีเศษครับสกอร์ยังไม่ขยับครับเสมออยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โห ให้วุฒิดีลูกนี้ จ่ายบอลเผื่อเยอะไปหน่อยครับ โอ้ดูครับบอกให้เพื่อนขึ้นไปอีกครับบอลประชานิมิต ปล่อยมาเอาแล้วเข้าทางกันตกลูกนี้เอาแล้วนี้เปิดอีกซ้ายโอ้โห ดูครับตรงกลางเพื่อนว่างๆเลยครับไม่ให้ครับ โอ้ดูรถแข่งเลยครับ โอ้โหดูครับ จังหวะนี้ไม่ให้ครับเพื่อนตรงกลางว่างอยู่เลยครับบอลประชานิมิต ไม่ได้โอกาสทำประตูครับเมื่อสักครู่ วูดดี้กลับมาตั้งกันใหม่ครับพา ออกมาทางด้านซ้ายที่อาบูบาก้าครับ โรเจอร์ ไม่พาแล้วโอ้โห เปิดลูกนี่ ไม่ดี โอ้ดูแล้วกองหน้านี่เซ็งหลายลูกแล้วครับของประชานิมิตจังหวะให้บอลมาแต่ละทีนี่เล่นไม่ได้เลยครับบอลไม่สูงก็ต่ำครับ ซาร่า ตัดเข้าในมาล็อกเข้าซ้ายยิงแล้วเปิดครับ โรเจอร์ โรเจอร์นี่ก็เท้าซ้ายเหมือนกันครับทั้งคู่นี่เป็นบอลเท้าซ้ายทั้งคู่เลยเอาบุญกาดักได้ครับถึงก่อนดีดมาหนึ่งสองลูกนี้ แล้ว บังครับ เตะทิ้งมาเข้าทางมูดี้ มูดี้ไหลครับ พาเอาไปทางนั้นปาครับเปิดโอ้โหเตะผิดเหลี่ยมบอลเหมือนยังไม่ออกครับ ย้อนกลับมาครับ โรเจอร์เปิดมาโอ้โหแล้วไม่ถึงนะนั่นปานครับมาจังหวะสุดท้าย เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นหน้ามาเลยครับลูกนี้โหม่งได้ครับแหมเป็นทางด้านซ้ายครับ โหม่งทิ้งออกข้างไปยอมเสียไปลูกทุ่มทางด้านขวาครับ ผู้เล่นต่างชาติสามคนครับของทางด้านมีเจริญยังทำอะไรไม่ได้ครับ โหม่งลูกนี้ก็น่าจะมาโดนนะบาร์ประชานิมิตออกหลังเลย
Alors, alors, juste simplement, non.
เปิดยับมา เอาแล้วเก็บได้ทางขวาครับ บุดให้มาลูกนี้สวยครับโอ้โหยิงตามน้ำเลยครับ เออจังหวะนี้ไม่ตรงกรอบครับบอลชนิมิต เราดูครับบุด ให้ทางขวามา ซาร่าซ้ายไปต่อครับลูกนี้ บุด เปลี่ยนออกมาทางซ้ายอับดุลกาขึ้นมาสูงเลยครับเซนฮาร์ฟ โอ้โหไม่ต่อส้นไม่ได้ดูด้านหลังเลยครับโอ้โหแล้วแม่นด้วยครับบอลชนิมิตแปดหลบจังหวะนี้จะวิ่งอ้อมไม่ได้แล้วฟาวล์อีกครับโอ้โห จังหวะจะไปวิ่งอ้อมนี้เข้าด้านหลังครับ โอ้โหเจ็บหรือเปล่าครับ ก่อนหน้านี้เจ็บไปแล้วรอบหนึ่งครับศูนย์หน้าของวัดประชานิมิตรเอาน้ำให้เพื่อนหน่อยครับ ด้านข้างสนาม
Frère, lui est, frère, lui est compliqué trop. Ballon t'as pas dit. Ballon t'as pas dit. Lui est compliqué trop. Ballon dit, ballon dit. Et puis de faire zéro zéro, il fait dix minutes. Il fait dix minutes. Puis simplement. Non, toi là. Non, toi là. Non. Non, ouais, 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 ouais. Là, non. Non, non,
เอาขวามาครับพุทธ ซาร่า โอ้โหเพื่อนไม่ขยับเลยครับลูกนี้ จังหวะสุดท้าย ไม่ตรงเพื่อนเลยครับจังหวะให้ย้อนหลังครับ โตคิกขึ้นมาครับโอ้เล่นมาในสิบเอ็ดนาทีเศษแล้วครับ ยังเจาะประตูทางด้านวัดประชานิมิตไม่ได้ครับสำหรับมีเจริญ ผู้เล่นในแนวลุกนี่ปานโรเจอร์แล้วก็ซาร่ายังต่อกันไม่ติดเลยครับ เป็นตั้งเตะจะเป่าตีขึ้นมาครับเล่นสั้นๆครับมีเจริญ โอ้ยวิ่งโอ้โหดูกันใจมาครับแม่ฉลับแล้วเข้าทางยังได้ยิงเลยครับลูกเข้าสองโอ้โหอาบูบาค่า แม่ล่วงเลยครับตอนนี้จังหวะปั๊มบอลครับ อ่าแล้วดูเตะมุมทางซ้ายครับเล่นสั้นครับ วูดดี้ ย้อนอย่าซาลาจังหวะนี้เข้าซ้าย ตบกลับมาโรเดอร์ดีดโอ้โหเอ้าแล้วเข้าทางยิงโอ้โหนี่ครับติดเสาอีกครับยิงอีกทีนึงครับไปฉลับบล็อกแล้วได้เป็นเตะมุมทางซ้ายครับ ยิงอีกทีนึงโอ้โห มุมไม่มีแล้วครับตรงนั้นครับโอ้ดูครับมีเจริญยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับของวัดประชานิมิตรยังเจาะประตูวัดประชานิมิตรไม่ได้ครับ วัดประชานิมิตรนี่อยู่ลำดับสุดท้ายของตารางโอ้โหแจ็ค แม่ลูกนี้เตะมุมครับโอ้โห จังหวะนี้ไม่ชัวร์เท่าไหร่ครับ ดูครับเตะมุมของวัดประชานิมิตรครับได้ลุ้นเลยครับ เปิดยัดมาแล้วแหมเข่าสองครับแจ็คเล่นเร็วครับไม่ผ่าน ยังได้อยู่ที่วุฒิทางซ้ายครับวุฒิเปิดออกมาทางขวาไม่ถึงเอ้าฉลับมาแล้วซาร่าลูกนี้จะไปปั๊มบอล เป็นวัดประชานิมิตรครับ แล้วโอ้ ย้อนครับแม่จังหวะนี้ ลิงเทิร์นกลับมาครับ อ่าดูครับ ยิงไกลแล้วใหม่ตรงกรอบครับแม่จังหวะนี้ของวัดประชานิมิต
A fait, Roger, à quoi ça là, il y a un coup, il faut la déjà, un coup, ballon jouer, ballon jouer. A joué.
หลุดมาหลุดเอาโรเจอร์จับลั่นครับจังหวะนี้พาไปปั๊มบอลแล้วได้ทุ่มครับมีเจริญโอ้โห เล่นกันเล่นยากกันไปเองครับเมื่อสักครู่ โรเจอร์ม้วนมาดูครับไปต่อเองทางขวาครับ เอา <laughs> ลื่นไปเองครับตอนนี้ แหมซาร่ายังไปเอามากลับมาได้ครับมีเจริญ ออกมาตรงกลางครับโรเจอร์ ซ้ายจริงแล้วก็ยังไม่ตรงกรอบครับดูครับจังหวะจบสกอร์ ยังไม่แม่นครับวันนี้จังหวะที่เด็ดที่ขาดนี่ยังไม่ได้ครับ มีแต่ตัวปั้นเกมไม่มีตัวจบสกอร์สำหรับมีเจริญครับสามประสานในแดนหน้านี่โรเจอร์ซาร่าแล้วก็ปาน ยังไม่มีใครจบสกอร์ลงได้เลยครับดูครับวันนี้ขาดพวก โป้งปิดบัญชีครับ มีแต่ตัวทำเกมทั้งนั้นเลยครับของมีเจริญ ให้ออกมาขวาครับเบิร์ลูกนี้สวยครับขวาสุดซาร่า ซาร่าซ้ายโอ้โหไม่ตรงกรอบอีกแล้วครับแม่จังหวะนี้ แล้วจะขอเปลี่ยนตัวแล้วครับสำหรับทางด้านวัดประชานิมิตครับน่าจะสองคนเลยครับด้านข้างสนามมารอแล้วครับ เอาทางนั้นนกครับหมายเลขเจ็ดแม่เห็นตัวเล็กๆแบบนี้เดี๋ยวต้องดูครับลงมาเล่นตัวลุกครับนก ตัวนี้ต้องบอกว่าประมาณไหลโรเจอร์ได้ครับนกแต่เดี๋ยวดูครับ มีความเร็วความคล่องครับ ให้ออกมาโรเจอร์ โรเจอร์เปิดทะลุช่องไม่ผ่านเตะทิ้งครับ แล้วยิงโอ้โหไม่ได้ครับแม่มีเจริญ เปิดยาวมาทางขวาครับ บังครับอาบูบาก้าออกหลังไปเลยครับแม่ไม่ได้อะไรครับจังหวะนี้เหลี่ยมเสียเปรียบอยู่แล้วครับบอลประชานิมิต เหลือประมาณสองนาทีเสร็จอุ้ยสกอร์แรกยังไม่มาเลยคู่นี้ แม่อะไรมันจะหนืดขนาดนั้นครับดูครับ ให้มาซาร่าแตะต่อไม่ถึงปานอีกครับ พากลับมา ไปติดโรเจอร์ครับปานคนเดียวข้างหน้า ดูครับต้องย้อนครับซาร่า ต่อส้นกันมาโรเจอร์หนึ่งสองครับ หนึ่งสองมันยังไงครับลูกไม่ไม่ผ่านอีกดักกลับมาได้โอ้แต่ ดูแล้วมีเจริญกลับมาครองบอลได้เร็วครับ อาบูบาก้าหลอกสองครับเราให้ทางซ้ายมาโรเจอร์ โอ้โหจ่ายเผื่อนิดนึงยังได้เอ้าแต่ให้บอลไม่ดีอาบูบาก้าแล้วดูจังหวะนี้เตะไปเหนียวโอ้โหข้างหลังเล่นเลยเลยครับมีเจริญไหลซ้ายมาสวยครับจังหวะนี้โอ้โห เมื่อปานี่เลี้ยงไปใส่ ผู้เล่นของฝั่งตรงข้ามนี่เตะทิ้งเลยครับ พยายามเลี้ยงจี้ครับจี้มาเตะสวนทิ้งไปเลยครับ ซาร่าออกมาทางซ้ายครับปาน ซาร่าโรเจอร์จะแตะต่อให้ทางนั้นปานครับมันยังไม่แม่นครับ เตะทิ้งออกมาอีกครับเป็นตั้งเตะจากปากประตูครับเล่นสั้นเลยครับทันที ให้มาซาร่า โดเจอร์หนึ่งสองปานครับวันทูที่กลับมาตั้งกันใหม่ครับโดเจอร์ พยายามเล่นบอลสั้นแต่มันไม่ไปข้างหน้า เออจังหวะนี้บอลตามช่องนี่บอลตัวผู้เล่นไม่ขยับครับไม่มีการ movement เลยครับแม่แล้วยิงไต่ลูกนี้ได้เตะมุม นาทีสุดท้ายแล้วครับ มาได้ corner kick ทางด้านซ้ายครับสำหรับมีเจริญ เปิดแหมจังหวะสุดท้ายอยากได้เป็นเตะมุมอีกทีครับ corner kick โยกเข้าขวามาปานไหลย้อนกลับมาพาได้ตั้งแต่ว่าจังหวะนี้น้องถึงก่อนโอ้โห แล้วผู้ตัดสินนี่บอกว่าทางด้านมีเจริญเนี่ยเสียฟาวล์ด้วยครับจังหวะไปเปิดปุ่ม น่าสำหรับทางด้าน เป็นฟรีคิกครับไม่ใช่ลูกทุ่งฟรีคิก เปิดยาวทิ้งมาข้างหน้าครับแหมดูครับอาบูบาก้าเลยทำท่าจะเล่นแล้วก็ไม่เล่นครับปล่อยออกหลังไปเลยครับทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีเท่านั้นครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกโอ้โหยัง ทำประตูขึ้นนำไม่ได้ครับมีเจริญดูครับ เกมที่แล้วสองเกมหลังสุดนี่เสมอมาครับปานขวาโอ้โห ยังล้มตัวบอลได้ดีอีกแล้วครับแม่ดูครับจังหวะนี้ โอ้ยัง มีตัวสุดท้ายครับ สวีเปอร์ตัวสุดท้ายมาช่วยบล็อกไว้ได้ครับ เตะมุมเล่นสั้นครับ ไปริมเส้นแล้วออกหลังไปแล้วครับแม่มีเจริญ ถึงยาวขึ้นหน้ามาไม่มีใครเลยครับแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับ